เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะ คุณทามามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
คุณป้าพิการจริงๆใช่ไหมครับ
อ๋อ จริงค่ะ
อ๋อ พิการนะครับ ไหนดูซิ พิการเหรอ
โอ๊ย นี่แก โอ๊ย
เจ็บไหมคะ
ฉันเฮ้ยแม่หายแล้วแม่หายจริงๆด้วยอ่ะดูสิแม่ลงครั้งนี้แม่ยืนได้เลย แม่หายจริงด้วย
เยอะแถกันหน้าด้านๆอีกเหรอ ผมว่าพอเหอะ ผมรู้ทุกอย่างหมดละ
แม่หายจริงนะดูสิฉันยืนได้แล้วคุณดู
ยังจะแถอีกเหรอ
คุณทามคะ คือฉันขอร้องนะคะ อย่าเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกใครเลยนะคะ ถือซะว่าสงสารพวกเราสามคนเถอะนะคะ คุณทาม
ไม่ได้หรอกครับ พฤติกรรมของพวกคุณน่ะถือว่าเป็นการหลอกลวง ผมจะแจ้งความดำเนินคดีครับ
แจ้งความ ผมไปก่อนนะแม่
เอ้าไอ้หลงไอ้บ้าแม่ ไอ้ลูกไม่รักดีมึงชี้ก่อนเลยเหรอ
แม่ทำไงอะหนูไม่อยากติดคุกนะแม่ หนูไม่อยากติดคุกอะทำไงอะแม่ หนูไม่อยากติดคุก
คุณป้าเป็นยังไงบ้างครับ การเป็นอยู่โอเคดีใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับคุณป้าเดี๋ยวคุณป้ารักษาเรื่อยๆเนี่ยคุณป้าก็จะหายเป็นปกติเองนะครับ คุณแก้มครับ คุณป้ามีอะไรที่จะให้ทางมูลนิธิของเราได้ช่วยเหลืออีกไหมครับ หรือว่าขาดเหลืออะไรตรงไหนอีกหรือเปล่า แจ้งเราได้เลยนะครับ
ค่ะคุณทาม ช่วงนี้เนี่ยครอบครัวของพวกเราเนี่ยก็ขาดอยู่สิ่งเดียวค่ะ ก็คือเงินค่ะ ตอนนี้คุณแม่ของพวกเราเนี่ยอาการแย่ลงทุกวัน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือผ้าอ้อม พวกเราเนี่ย ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อผ้าอ้อมให้คุณแม่เลยนะคะ
รวมทั้งอาหารการกินของแม่ก็ต้องจัดอยู่ในหมวดพิเศษด้วยนะครับ แกกินอาหารปกติแบบเราไม่ได้ เราสองคนพี่น้องก็ต้องหามาทำให้กิน แต่ราคามันค่อนข้างที่จะสูงครับ
พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ย ทางภาครัฐแล้วก็ทางมูลนิธิของเราเนี่ยได้ลงมติกันแล้วนะครับ ว่าคุณป้าจะได้รับเงินสมทบทุนเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทครับ นี่ครับ นี่เป็นเงินที่เรารวบรวมบริจาคมาให้ครับ ครับ
ต้องขอบคุณคุณทามมากเลยนะคะที่กรุณาสงสารพวกเราสองพี่น้องเนี่ยสัญญาเลยนะคะจะดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะว่าทางมูลนิธิของเราเนี่ย ต้องช่วยเหลือคนพิการอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะคนพิการที่ร่วมทำบุญกับเรามา
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวยังไงผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับ
ค่ะ คุณแม่คะคุณแม่เนี่ยต้องอดทนให้มากๆนะคะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่ามูลนิธิเนี่ยก็แห่กันสงสารพวกเราใหญ่เลยค่ะหนูว่านะคราวนี้เนี่ยพวกเรารวยเละ
จริงครับแม่ เราสองคนพี่น้องเนี่ยก็ไม่ต้องออกไปทำงาน เงินค่าพิการของแม่เนี่ยก็เลี้ยงเราสามคนได้อย่างสบายเลยนะครับ
เออ มึงอย่าพูดมากอยู่ได้เร็วๆพากูเข้าบ้านกูร้อน
ครับ
โอ้ยกูเมื่อยด้วยเนี่ย ดูสิโอ๊ย อุ้ย ไอ้หลงมึงแข่งยังไงวะเนี่ยดูสิเงินกูหล่นหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
แม่เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ
อุ้ย เฮ้ย ฮะฮะฮะไอ้นี่ เอามามึงจะรีบไปไหนเดี๋ยวกูจะแบ่งให้เอง
โอ้แม่ก็
งิบงุบงิบเดี๋ยวเถอะ
ลูกแม่
แม่ ปลอมตัวเป็นคนพิการเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
แม่ ยังไงเนี่ยแม่ก็ต้องอดทนนะคะเพราะว่าเส้นทางรวยที่หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้เนี่ยมันหาไม่ได้อีกแล้วนะคะแม่ต้องอดทนนะคะ
แม่ครับ เรามาแบ่งเงินกัน ผมเนี่ยจะเอาไปเติมเกม เพื่อนผมรอผมอยู่นะแม่
แหมกูรู้แล้วนะมึงจะไว้ที่กูให้อุ่นๆหน่อยไม่ได้ไงแหม อ่ะ กูให้มึงนี่ของมึง อ่ะแล้วนี่ก็ของมึง ส่วนที่เหลือเนี่ยของกู
โอ้แม่ ทำไมผมได้แค่เนี้ยทำไมแม่ได้เยอะกว่า
บนจะเอาไหมนั่นน่ะถ้าไม่เอาก็คืนมา มา
<laughs> ไม่แม่ผมจะเอา ถ้าไม่จะไม่เอาล่ะแม่ก็
กูแบ่งให้มึงเนี่ยก็บุญแค่ไหนละ บนนู่นบนนี่อยู่ได้ เดี๋ยวก็ไม่ให้ซะเลย
กลิ่นเงินนี่หอมจริงๆเลยขอบคุณนะคะคุณแม่ เออแม่ หนูเนี่ยส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปที่เพจคนพิการอีกเพจหนึ่งแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยตอบข้อความกลับมาแล้วก็แม่ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ
เออนะกูรู้แล้วมึงไม่ต้องห่วงกูหรอกเรื่องนั้นนะกูถนัด <laughs> มาเถอะมากี่เพจก็มาเถอะ
โอเค เราเนี่ยต้องทำตัวให้น่าสงสารเข้าไว้นะแม่เพราะว่าแถวนี้เนี่ยคนรวยเยอะ
แม่ครับ ร้อนไหมครับเดี๋ยวผมป้อนน้ำนะ
น่าสงสารมากเลยอย่างนั้น ฉันให้นะคะไปซื้อน้ำให้คุณป้าเขากิน
ขอบคุณพี่คนสวยมากเลยนะคะขอให้พี่เนี่ยเจริญเจริญนะคะ
คุณป้าคะหายไวๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
คลิปที่เป็นกระแสวันนี้นะครับ ก็คือคลิปคนปลอมตัวเป็นคนพิการ จากคลิปที่เห็นมีพลเมืองดีถ่ายคลิปออกมา ว่ามีคนปลอมเป็นคนพิการ อยู่แถวอำเภอเมืองในตัวเมืองเชียงใหม่นี่เองครับ ใครพบเห็นเนี่ยก็ช่วยเตือนกันด้วยนะครับ อย่าไปหลงเชื่อคนพิการพวกนี้เด็ดขาด
นี่มันคนที่เราไปช่วยไว้นี่หว่า มันไม่ได้พิการจริงนี่ หลอกลวงกันดีนักใช่ไหม ได้ เจอดีแน่
คุณทามค่ะ ฉันขอร้องแล้วค่ะอย่าแจ้งความพวกฉันเลยนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกใครจริงๆฉันขอร้องแล้วนะคะ
ค่ะจริงๆนะคะคุณทามฉันขอโทษนะคะอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะถือซะว่าสงสารพวกเราเถอะค่ะ
พอเถอะครับ หลักฐานทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือผมหมดแล้ว พวกคุณเนี่ยสมควรที่จะไปนอนในคุก จะได้ไม่ต้องไปหลอกใครอีกไง
ไม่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 อย่านะอย่านะไม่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 อยากติดคุกอ่ะไม่อยากติดคุก